สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะน้องหมวยจัดเตรียมรถนะคะ ยอดฮิตในปี 2025 นี้เลยนะคะ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ค่ะ ต้องรุ่นนี้เลยนะคะ กับ Ford Ranger DBL XLS 6AT นะคะโฉมล่าสุดเลย 2025 แล้วก็บอกเลยว่ามาแรงมากๆนะคะในปีนี้นะคะสำหรับกระบะรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะนะคะ ในรุ่นของ Ford Ranger XLS นะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ราคาค่าตัวณปัจจุบันนะคะ ในรุ่นนี้นะ ปรับราคาขึ้นสูงถึง 919,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2025 นี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจัดแคมเปญนะคะ ราคาถูกสุดๆ ในราคาเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นด้วยนะคะ หรืออีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะ กับราคาค่าตัว 919,000 บาทนะคะ ลูกค้าดาวน์ 25%ขึ้นไปเอาไปเลยดอกเบี้ย 0%ผ่อนนานถึง 48 งวดนะ และเรายังมีฟรีชุดแต่งให้รอบคันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าคุณลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ลองทักเข้ามาที่เบอร์โทร 094-496-8939 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ QR Code ด้านหน้านี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชมนะคะ กับรุ่น Ford Ranger DBL XLS นะคะโฉมปี 25 คันนี้นะคะ ว่าจัดทรงแต่งอะไรบ้างและมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นกระจังหน้านะคะ FORD เนาะเราเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมใส่กระจังหน้า FORD ตัวหนังสือใหญ่ๆ สีดำด้านแบบนี้ใส่เข้าไปนะคะ พร้อมกับไฟสิว 3 จุดที่เพิ่มความสว่างให้กับตัวกระจังด้านหน้ารถนะคะ ด้านหน้าแต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้เลือกแต่งแค่นี้นะคะ ไฟหน้านะคะเดิมๆเนี่ยมาจากโรงงานจะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมกับไฟ Daylight Time ที่เป็นรูปแบบ C-Cam นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford ของเราเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของนี่ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเดิมๆอยู่แล้วนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ในรุ่นของ Ford Ranger DBL XLS เนาะอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อแบบหมุดนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความดุดันเพิ่มความแกร่งให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะคะ รับมากับล้อยางนี้เลยค่ะอันนี้ลูกค้าขอ request เองนะคะแล้วก็เป็นยางกับไซส์ที่ลูกค้าเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยเองนะคะ กับยางโตโยไทยนะคะ พร้อมกับขนาดยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ 265/55 R20 นะคะล้อแม็กลายดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ เล่นแสงเล่นสีได้แบบหล่อสวยมากๆนะคะ ขอบ 20 นิ้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะไซส์นี้ยางนี้ล้อขนาดนี้นะคะจะ เข้ากับตัวคิ้วซุ้มล้อมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างเนาะ นี่ค่ะจะประมาณนี้เลยนะคะ พอใส่ล้อใส่คิ้วซุ้มล้อมาแล้วนะคะ จะได้ทรงแบบนี้รับกันได้อย่างหล่อลงตัวมากๆนะคะ ไม่เกินจนเกินไปเนาะ มาต่อกันค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นปีกนกคู่อิสระพร้อมกับคอยสปริงนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นบันไดข้างติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วเป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มเติมค่ะติดในส่วนของนี่เลยเบ้ารองมือจับนะคะ นอกจากเพิ่มความหล่อแล้วยังมีประโยชน์ด้วยกันรอยขีดข่วนได้ดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ XLS นะคะ ในโฉมปี 25 จะเป็นมือจับแบบด้านแล้วนะกันรอยขีดข่วนได้ดี แล้วก็หูกระจกนะคะ แบบด้านนะคะ เวลาเข้าป่าหรือว่าขับผ่านต้นไม้เนาะตัวนี้ก็กันรอยขีดข่วนได้ดีจากเดิมนะคะ จะเป็นดำเงาเนาะคิ้วกันสาดติดตั้งให้ของแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็มีฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดี เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนยังไงแจ้งน้องหมวยได้นะคะ อ่ะดูรถรอบคันกันก่อนเนาะสำหรับด้านท้ายลูกค้าท่านนี้ขอติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของ roll bar นะคะ ซึ่ง roll bar อันเนี้ยลูกค้าจำได้ไหมเป็นในรุ่นอะไร เป็นในรุ่นของ Ford Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะอันนี้ลูกค้าขอติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ด้านข้างนะคะในรุ่นของ XLS นะ นี่ค่ะ บันไดเหยียบข้างนะคะ ขึ้นลงง่ายนะคะ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ สะดวกสบายไม่ต้องเหยียบล้อแล้วนะคะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมมานะคะ ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะ ในส่วนของนี่เลยไฟท้าย LED แบบ full time นะคะนี่ก็ของแท้จากฟอร์ดเลยนะคะ เอามาใส่เข้าไปนะคะ ซึ่งไฟท้ายเดิมๆของ XLS นะคะ ในปี 2025 จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะคะ ตัวกันชนท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ปรับใหม่เนาะจากเดิมจะเป็นดำเงา อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ กันรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าขึ้นลงนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ในรุ่นของ XLS เนาะกล้องมองหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เวลา ถอยจอดเนี่ยตัวนี้นะคะจะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync 4A นะคะ มีองศาการหักเลี้ยวนะคะ การ เส้นขอบนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนบนหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะสำหรับ XLS นะคะปี 2025 นี้นะคะ มีการปรับใหม่นะคะคอนโซลนะคะ ปรับเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะนี่ค่ะ หน้าจอ Sync 4A ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ แล้วกล้องแสดงผลนะคะ กล้องแสดงผลก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้เลยนะคะ ถัดมาหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เป็นรูปแบบดิจิตอลเรียบร้อยนะคะ แสดงผลแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multi เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ การหักเลี้ยวการเข้าโค้งนะคะ เบาสบายมือมากๆ แล้วก็คมกริบด้วยนะคะ กุญแจยังเป็นแบบไขอยู่นะ ยังเป็นกุญแจแบบไขอยู่นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ในส่วนของเบาะที่นั่งเลยค่ะ เบาะที่นั่งนะคะ จะเป็นเบาะหนัง สีดำนะคะ เดินด้ายสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นลายเดียวกันกับในรุ่นของ Ranger Sport นะคะ เอามาติดตั้งในส่วนของXLS โฉมปี 15 ข้อดีของเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็คือตัวนี้จะมี Airbag นะคะ ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ได้รับมาตรฐานปลอดภัยหายห่วงนะคะ ภายในประมาณนี้มาดูแถว 2 กันบ้างนะคะ ในรุ่น XLS เดิมเนี่ยแถว 2 นะ เป็นเบาะผ้าแล้วก็ไม่มีที่พักแขนด้วย โอ้อันนี้มีของวางมองไม่เห็นนะคะ แถว 2 นะคะ ก็จะมีที่พักแขนนะคะ สามารถ พับเก็บหรือว่ายื่นออกมาใช้งานได้เลย แล้วก็ในตรงที่พักแขนก็จะมีที่วางแก้วให้อีก 2 ใบนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนอันนี้ที่เห็นนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราถอดจากอุปกรณ์เดิมนะคะ แล้วลูกค้าก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มใหม่ๆเนาะแล้วก็แพ็คคืนนะคะ ในส่วนของเดิมๆนะคะอ่ะมาไล่ราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันอีกรอบนึงเลยค่ะนะคะสำหรับ Ford Ranger DBL XLS 6AT นะคะโฉมปี 2025 นี้กับราคาค่าตัว 919,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นที่ 1 ค่ะ ดาวน์ 25%นะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษ 0%ผ่อนนานถึง 48 งวด พร้อมกับฟรีชุดแต่งให้เลยนะคะ โปรโมชั่นที่ 2 ค่ะ ลูกค้าเลือกรับเป็นราคาส่วนลดนะคะ พิเศษในราคาเพียงแค่ 789,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าที่อื่นเขาให้กัน 799 แต่ที่นี่กับหมวยลี่เซลฟอร์ดนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะคะ ฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเอาเป็นว่าทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เป็นไงคะกับรุ่นรถ Ford Ranger DBL XLS 6AT โฉมปี 15 นี้ กับราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่น้องหมวยเสนอไปถูกใจหรือยังคะพี่ๆมีความเห็นยังไงบ้างยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อน้องหมวยมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังเพิ่งผ่านมาเห็นยังไม่ได้กด Subscribe ยังไงน้องหมวยฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนให้น้องหมวยหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย